สวัสดีครับ ไมค์ลำลูกกานะครับ ก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับได้ยินหลายคนพูดว่าชอบพรรคก้าวไกลแต่ขอเลือกพรรคอื่นก่อน อันนี้คืออยากอธิบายนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดเราชอบพรรคก้าวไกลเนี่ยแล้วเราไปเลือกพรรคอื่น สุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นนะครับพรรคก้าวไกลจะได้คะแนนน้อยได้สสเข้าไปน้อยคนทำงานหมดกำลังใจเมื่อสสเราน้อยเราไม่มีกำลังในการต่อสู้แล้วก็จะถูกล้มล้างได้โดยง่ายนะครับและสุดท้ายเนี่ยเราจะไม่เหลือพรรคก้าวไกลให้เลือกอีกต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆชอบพรรคก้าวไกลรักพรรคก้าวไกลเราก็ต้องบอกรักทุกวันนะครับก่อนจะสายเกินไปบอกรักอย่างเดียวไม่ได้ต้องแสดงออกด้วยว่าเราจะต้องเลือกเราต้องสนับสนุนเราต้องบอกต่อให้ครอบครัวเราไปเลือกด้วยนะครับช่วยกันเลือกเยอะๆให้ถล่มทลายนะครับเราจะรออะไรครับเราต้องการเปลี่ยนแปลงแก้ไขวันนี้เรามีโอกาสที่จะแก้ไขจะเปลี่ยนแปลงประเทศแล้วนะครับเราต้องรีบทำถ้าเกิดเรารอผัดนู่นผัดนี่ขอดูท่าทีก่อนสุดท้ายเราจะไม่เหลือโอกาสนี้นะครับเราอาจจะไม่มีพรรคแบบก้าวไกลเหลือให้เลือกอีกในอนาคตนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านชอบแล้วก็เลือกได้เลยนะครับไม่ต้องลังเลว่าสสของเราจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า ผู้บริหารได้คัดเลือกคัดกรองมาอย่างดีนะครับเรามีเวลา3ปีในการคัดกรองผู้สมัครนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สมัครทุกคนเนี่ยมีคุณภาพแน่นอนถ้าคุณต้องการคนที่อภิปรายเก่งๆอย่างสสโรมสสเบญจาสสเจี๊ยบนะครับผมบอกได้เลยว่ารอบนี้เรามีสสผู้ว่าที่ผู้สมัครสสเก่งๆนะครับคุณจะเอา10โรมเอา10เบญจาเอา10เจี๊ยบเข้ามาก็ยังได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมไปเลือกนะครับหรือว่าชอบสสทำงานเก่งๆอย่างคุณไหมศิริกัญญาคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสเท้งณัฐวุฒิสสสุเทพหรือสสสุรเชษฐ์นะครับก็ เรามีคนทำงานเก่งเช่นกันนะครับพูดไม่เก่งทำงานเก่งก็มีพูดเก่งมากๆทำงานเก่งด้วยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวางใจได้เลยครับสสรุ่นนี้นะครับคัดมาทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกก้าวไกลให้ถล่มทลายนะครับก้าวไกลทั้งแผ่นดินแล้วเราไปเจอกันในสภาแล้วเราจะเปลี่ยนประเทศไทยไปด้วยกันนะครับอย่ารีรอนะครับบอกต่อเพื่อนๆบอกต่อกันทุกๆคนเลยนะครับยังไงต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่รับฟังคลิปนี้ถ้าชอบก็ช่วยแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับต้องขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วเราสัญญาว่าเราจะเปลี่ยนประเทศไทยให้แน่นอนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ